มาดิ เอาแล้วอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย500 ล้านชิ้นเดียวก็มาดิ คุณผู้ชมครับผมไปเจอ map หนึ่งมาน่าสนใจคุณผู้ชมแต่ว่าไม่ได้ map ที่แบบโด่งดังมีคนเล่นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับผมเหมือน map ที่เราเคยเล่นผ่านๆมานะครับ map นี้ครับ Container RNG map นี้เนี่ยจะเป็น map ที่เราเนี่ยจะซื้อตู้คอนเทนเนอร์และเราก็จะเปิดหาของด้านในเอามาขายมีกำไรบ้างขาดทุนบ้างนะครับผมอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆไปผมเนี่ยไปเจอ map นี้เพราะว่าคนแท็กมาใน TikTok นะครับอันนี้คือ TikTok ผมของจริงดูดีๆหลายๆคนแบบโอ้โห follow ไว้100ช่องเชื่อไหมแต่ไม่ใช่ช่องกูสักช่องเลย <laughs> เวลานี้ตี 3คุณผู้ชมครับมีผู้เล่นอยู่ในเกม 1,700 คนเข้าเกมกันเลยนี่ครั้งแรกเลยนะคุณผู้ชมนะครั้งแรกเลยพร้อมท่านผู้ชมเลยนะครับถ้าไม่รู้อะไรยังไงไงขออภัยด้วยก็จะสอนเล่นนะ อ๋อนี่เป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่เราจะได้นะคุณผู้ชมนั่นก็จะมีของเต็มไปหมดเลยครับก็จะมีอะไรเนี่ยเหมือนเป็นกระป๋องสเปรย์อ๋อมีวงเล็บธรรมดาแสดงว่ากระป๋องสเปรย์มีหลายระดับนะครับหยิบขึ้นมาก่อนลูกอมหินโอ้มีหินด้วยเหรอเดินไปที่โซนขายวาง item ลงกด Q ทิ้งแล้วก็จะมีลูกค้าเข้ามาซื้อคุณผู้ชมมีลูกค้าเข้ามาซื้อเลยเดินไปที่คอมพิวเตอร์อ๋อนี่คอมพิวเตอร์เรา สั่งซื้อคอนเทนเนอร์ตู้ต่อไปได้ครับคุณผู้ชมจ่ายไปเลย100นะครับแค่นี้เราก็จะมีตู้คอนเทนเนอร์มาส่งแล้วนะครับผมก็จะมีเวลาในการ cooldown ด้วยเห็นไหม อุ้ยดีนะ ทำดีทำดีคุณผู้ชมน่ารักดีนะครับนี่มาแล้ว3ตู้คุณผู้ชม อ๋อแต่ก็จะมีล็อกอยู่นะครับโอเคเราต้องหาเงินเพื่อปลดล็อกเนอะว่าแต่มันปลดตรงไหนวะน่าจะปลดที่คอมพิวเตอร์ของเราเดี๋ยวผมเก็บของในนี้ให้หมดก่อนของขวัญสีฟ้า เล็บสดใสอะไรคือเล็บสดใสวะคุณผู้ชมไอหยิบมาก่อน ตัวนี้เราได้399ดีจังเลยมีสรุปราคาให้เรารู้ด้วยนะครับแล้วถ้าสมมติผมกดทิ้งทั้งหมดอ่ะ นี่ ก็เป็นการขาย item ป่ะเชิญเลยครับโอ้โหนี่เสียนี่เสียนี่ชุดทองเลยโอ้มีแต่งตัวแบบเซอร์เซอร์โอ้โหยังไงช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับผมตอนนี้ กำลังหาเงินเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับผมหยิบเลยครับหยิบเลยครับหยิบได้เลยครับยังเหลืออีกประมาณ3ชิ้นครับผม ลูกค้าช่วยกันอุดหนุนหน่อยขอบคุณมากครับผมหยิบเลย มีแต่คนมีตังค์แถวเนี้ยฮะเราสามารถไปดูบ้านคนอื่นได้ด้วยอันนี้เป็นอะไรอ่ะฉันจะทำอะไรให้คุณได้บ้างแสดงร้านค้าของคุณให้ฉันดูอ๋อเป็นกิจกรรมแบบใช่ไหมคุณผู้ชมแพ็คเริ่มต้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งแดกเงินใจเย็นๆมะละสีฟ้ามะละสีมันมะละหรือมันคือเห็ดเพราะมันเหมือนเห็ดมากกว่าโอ้ยอันนี้บ้านคนอื่นคุณผู้ชมเราแวะมาดูได้ โอ้ดูดิ โอ้ดูดิลูกค้าเขาเยอะมาก โอ้แล้วอะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลยเขามีขายพีระมิดด้วยคุณผู้ชมโอ้ตาคนนี้รุ่นใหญ่จัดเรามีตู้คอนเทนเนอร์เขาให้ดูไหมโอ้โหนี่ดูของเขาดูของด้านในนี่แล้วหันไปดูเราแม่งโคตรเกลือเลย <laughs> ไอเราเพิ่งมาไงเราเพิ่งมามันต้องใช้เวลาหน่อยแล้วบ้านกูอยู่ตรงไหนเนี่ยบ้านเขา บ้าน เอ้าเขาดูบ้านผมอยู่ไหนวะ <laughs> กูลืมบ้านตัวเอง สิ่งที่สำคัญกับ map ใหม่แบบนี้คือการช้อปปิ้งคุณผู้ชมมีการ boost ดวงนะครับผมมี VIP ครับลูกค้าจะซื้อสินค้าของคุณในราคาคูณ2อันนี้น่าสนใจนะครับมีแพ็ค limited ด้วยแพ็กเกจคาถาว่าคุณผู้ชมขนาดโชคลาภ2แพ็กเกจขยายพันธุ์ของเพชรช่วยให้คุณมีโอกาส 2.5 ในการเกิดกลายพันธุ์แสดงว่าตู้คอนเทนเนอร์มีการกลายพันธุ์ด้วยเหรอเอาดีๆเกมมีอะไรอีกการจัดส่งทันทีตู้คอนเทนเนอร์มาถึงอ๋อมันจะไม่ต้องรอ delay นะคุณผู้ชมการซื้อได้รับการประกันลูกค้าจะซื้อสินค้าเสมอลูกค้าว่องไวโอ้โหดูดิแพ็ค โอกาสสูงมากในการรับไอเทมขนาดใหญ่แสดงว่าในตู้เนี่ยเราอาจจะเจอของเล็กของใหญ่ปะปนกันไปคุณผู้ชมแต่ผมว่าเจ๋งๆก็ต้องแบบตู้คอนเทนเนอร์มาถึงเลยปะคือจริงๆก็ต้องควรที่จะซื้อทุกอันนั่นแหละนะครับโอเคจ่ายไปก่อนหนึ่งอย่าง แล้วก็จะมี ระบบ VIP อันนี้คือลูกค้าซื้อของคูณ2นะครับแหมยังไม่ถึง10นาทีเลยโดนซะแล้วฮะ <laughs> ไอ้ boost ดวงเนี่ยผมอยากรู้แค่ว่ามัน boost แค่เราคนเดียวหรือว่าทั้งเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้นะคนในเซิร์ฟนี่เขาเป็นใครก็ไม่รู้ไม่ใช่ FC เราไงถ้าเป็น FC เราเราก็พร้อมจะจ่ายลูกค้าจะซื้อสินค้าเสมออันนี้จำเป็นไหมโหไม่มีโชคบวกบ้าคลั่งเลยอะเลอะเทอะไปหมดนี่ บวกขนาดเดี๋ยวดูซิว่าเราจะได้ขนาดใหญ่ไหมคุณผู้ชม นี่มาเปิดตู้กันก่อนนะครับ เอาแล้วก็ไม่ได้ใหญ่นี่คุณผู้ชม ขนมปังรถไฟของเล่นนี่ระดับ rare นะครับชีสเบอร์เกอร์อันนี้ก็หมดแล้วเหรอโอ้ได้มา915คุณผู้ชมอย่างนี้ถือว่าเราดวงดีป่ะเพราะเรายังไม่ขาดทุนเลยนะก็ขายได้ตลอดแต่แถมตอนนี้คูณ2ด้วยนะเราเติม VIP เข้าไปคุณต้องการซื้อข้ามเวลาฮะอ่ะก็ได้อะไรก็ไม่รู้ว่าซื้อมาก่อน <laughs> โอ้ ตู้อะไรเนี่ยตู้อะไร โอ้ตู้ดวงดาวของแน่นตับเก็บมาก่อนเก็บมาก่อนคุณผู้ชม เฮ้ยมีหมวกฟางด้วยเป็นระดับ epic หุ่นหมวกกระดาษเอามาก่อนเฮ้ย ระดับตำนานไก่ชั่วร้ายดึงมาก่อนค้อนขนาดยักษ์ป้ายโบราณ กระทะโบราณเอากระเป๋าเต็มแป๊บแป๊บนี่เงินก็ 2,000 กว่าเลยนะคุณผู้ชมนะช่วยอุดหนุนหน่อยนะครับอุดหนุนกันคนละชิ้น2ชิ้นโอ้ยยังมีเงินเป็นหมื่นเอาแล้วรุ่นใหญ่แล้ว ตู้นี้เราได้ 17,000 เลยคุณผู้ชมก็ตู้ยิ่งแพงก็มีโอกาสเจอของดีอะนะ อันนี้ตู้แบบเล็กๆจ้อยลอยก็จะได้ของราคาถูกหน่อยนะครับโอ้โหอย่างนี้รออะไรกันอยู่วะมีเงิน 32,000 แล้วปีมันโลภดี 25,000 ไปเลยตู้แช่แข็ง จัดไปดิเรามันรุ่นใหญ่ใจโตไงไม่ต้องรอดีลงดีเลยเปิดเลยครับ คุณผู้ชมว่าไงคุณผู้ชมว่าไงลูกตานี้เอามาก่อนเลยดวงตาระดับ epic นะครับหยิบมาก่อนอันนี้เป็นระดับสวรรค์ครับราคา 96,000 บ้าจัด โอเคได้ของแรกประมาณชิ้น2ชิ้นนะครับตรงนี้จัดไป 78,000 คุณผู้ชมกำไรทุ่มๆแต่ลูกค้าก็แย่งกันซื้ออยู่นะ ร้านไอ้เหม็นเนี่ยมันก็ไม่ธรรมดาเด้อ ดอกไม้ EX อ๋อมันจะเป็นตู้ดอกไม้คุณผู้ชมรายการสินค้าอ๋อนี่เขาจะมีบอกครับว่าเราเก็บไปทั้งหมดกี่ชิ้นแล้วของเนี่ยมี243ตอนนี้เราได้มา27แล้วนะครับโอ้แต่เงินเราเยอะนะ 200,000 กว่าเราสั่งตู้แบบบ้าๆได้เลยนะ 200,000 กว่าเน่ๆๆๆเอาตู้นี้มาก่อนเดี๋ยวต่อยอดได้ เอาแล้วโอ้โหอะไรอ่ะ อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ 2.88 M โอเคนี่ 1,400 2.6 3.7 1,100 23,000 8,400 1,600 5,300 และอันใหญ่ๆนี้ 2.88 โอ้โห แม่งเต็มแม่งเต็มเดี๋ยวขายก่อนขายก่อนคุณผู้ชมโอเควางขายวางขายวางขายแล้วหยิบนี่มาเลย โอ้โห บ้าจัดนี่ยังมีอีกนะเนี่ยมีป้ายนี่มีอีกมีหม้อนี่หยิบมาหมด โอ้ยได้ไป2 ล้านกว่าเกือบ3 ล้านคุณผู้ชมโอ้โหแม่งโคตรใหญ่โอ้ แล้วมันจะมีคนซื้อไหมอ่ะเอาละคนซื้อเรื่อยๆลูกค้าผมบานว่ะตอนเนี้ยดูดิไอ้ป้ายนี้จะมีคนมาซื้อไหมคุณผู้ชมขอแบบรุ่นใหญ่หน่อยมีไหมมาซื้อป้ายเนี้ย โอ้โหซื้อไปแล้วโอ้มีเงิน6 ล้านโอ้เพิ่งเล่นเองมีเงิน6 ล้านแล้วอันนี้การอัปเกรดนี่กระเป๋านี่สำคัญมันจะได้เก็บของได้เยอะๆไหนดูดิมันอัพตันที่เท่าไหร่คุณผู้ชมเอาชิบหายเงินหมดเก็บได้50 ชิ้นนะครับดอกไม้ ลูกค้าเราสามารถเพิ่มจำนวนลูกค้าได้ด้วย10 คนแล้วนะครับเราสามารถสั่งตู้มาได้มันจะปลดล็อกแล้วถูกต้อง โอ้ตู้ไม่คิดรวยเลยตู้ไม่คิดรวยเลย โอ้โห 1.5 เงินไม่พอ เอานี้ไปก่อน 750,000 เอาไปก่อนใจเย็นๆ โอ้แต่อันนี้ไม่มีแบบใหญ่บิ๊กบึ้มคุณผู้ชมไม่มีนะครับ 22,000 คริสตัล 180,000 ขนนรกสดใสขนนรกสดใสว่าโมเดลภูเขาหิมะ โอ้โหแต่เราไม่ได้อันใหญ่เลยคุณผู้ชมอันนี้เหมือนจะเจ๊งนะเนี่ยใช่ไหมใช่ไหม อันนั้นคืออะไรอ่ะ ของใครอ่ะแล้วทำไมในตู้นี้ไม่หายอ่ะ อันนี้ของใครอ่ะไออันใหญ่ๆอ่ะหรือว่ามันแค่ตกแต่งแมปวะ มันใหญ่แบบมันใหญ่เกินไปอ่ะแล้วทำไมตู้นี้ไม่หายอ่ะหรือว่ามันคือของเราวะ ไม่ถ้า มันคือของเราครับ คุณผู้ชมครับ มันคือของเราครับ มันคือของเราคุณผู้ชม ทำไมมึงใหญ่จัง ผมต้องเก็บมาโอ้โหตอนนี้คือเดือดร้อนชาวบ้านแล้วครับคือมันใหญ่เกินครับ30 ล้านคือมันไม่ใช่ของเราคนเดียวอันนี้เป็นของคนอื่นเช็ดแค่30 ล้านเช็ดตัวแม่งอย่างใหญ่แม่งใหญ่มากใหญ่แบบใหญ่ทั้งแมปอ่ะโอ้30 ล้านโอ้ รวยรวยสนุกสนุกโอเคโอเคโอเคขายของขายของนี่โอ้โหแล้วใครจะซื้อ ใครมันจะซื้อปูกูเนี่ย ใครจะซื้อปูกูเนี่ยโอ้มีคนซื้อแล้ว เลยได้คูณ2ได้คูณ2โอ้โหลูกค้าแย่งกันซื้อเลยอะ คือของดีไงร้านนี้เขารู้อยู่สบู่ไทยว่าเฮ้ยมันมีแต่รุ่นใหญ่ใจโตทั้งนั้นน่ะที่จะซื้อร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยคุณโลภแล้วว่ะโลภแล้วว่ะ โอ้50 ล้านไหมอะ เต็มไปด้วยไอเทมบ้าบ้า บ้าแค่ไหนวะ มันบ้าแค่ไหนวะอันนี้คือถ้าเราไม่เติม VIP เนี่ยนะครับผมเราต้องรอตู้คอนเทนเนอร์มาส่งโอ้โหนานเหมือนกันนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมเห็นเนี่ยประมาณ20 นาทีเลย มีใหญ่ๆไหมเหมือน ไม่มีคุณผู้ชมไม่มีใหญ่ๆและลงทุนไปเยอะด้วยไอเชี่ยแววเจ๊งสูง คุณผู้ชม14 ล้านไม่เราซื้อไป50อะไรอะ อะไรอะ กูขาดทุน27 ล้านกูขาดทุน27 ล้าน27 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 จริงครับเราไม่ได้จะดวงดีอย่างเดียวนะแบบได้ของดีๆดวงดีตลอดคุณผู้ชมโอกาสเจ๊งมันก็มีผมโดนมา27 ล้านเมื่อกี้โอ้โหน้ำตาไหลเลย มึงบ้าปะเนี่ย มึงบ้าไปแล้วเฮ้ยดูแต่โคตรสนุกเลยคุณผู้ชมสนุกมาก ผมชอบเลยแบบนี้และเราเป็นหัวแถวเลยนะยังไม่มีใครมาเล่นเลยไม่มีใครรู้จักมาแบบเนี้ย <laughs> มีแต่ผมนี่แหละช่วยกันซื้อหน่อยนะครับอย่าต่อราคากันเยอะเลยครับขาดทุนมาเยอะครับเมื่อกี้โอ้แต่โชคดีที่เรา กดเงินคูณ2ไว้นะครับถึงเจ็บก็เจ็บไม่เยอะนะคุณผู้ชมโอ้โหโอ้โหดูบ้านข้างๆดิโอ้โหได้ของดีจังเลยอ่ะโอ้โหพี่ชายโอ้โหพี่ชายโอ้โหอิจฉา ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมไม่ยอมมาดิมาดิผมมาเสียเงินไม่ว่าแต่ผมเสียหน้าผมไม่ยอมอ่ะคุณผู้ชม สองกล่องไหม <laughs> คือถ้ากล่องเดียวเนี่ยมันก็ดูวัดดวงไปแต่ถ้าสองกล่องอะมีโอกาสไง ขอลองสองกล่องขอลองแบบสองกล่องคุณผู้ชมขอลองหน่อยนะโมนะโมนะโมตัสสะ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 บุญใดที่ลูกเคยทำถึงมันจะน้อยนิดก็เหอะ <laughs> แต่ช่วยลูกด้วยลูกขอละลูกขอไปอวดหน่อย ไม่มีใหญ่เลยครับอันนี้คือส่งเจ๋งเลยคุณผู้ชมถ้าไม่มีอันใหญ่มาเนี่ย <laughs> ดูดีเนี่ยมันอันละล้านกว่าคุณผู้ชม เรียบร้อยครับตู้นี้โดนไป17 ล้านนะ <laughs> ตู้นี้ล้างตาโอ้โหล้างตาเลยมึงไปล้างจานก่อนเลยปิม โอ้โหเจ็บอีกตู้หนึ่งเจ็บหินหินโอ้โหแม่ง หลอกล่อเราคุณผู้ชมโอ้โหตัวนี้กำไรตัวนี้กำไรนะตัวนี้กำไรแต่อีกตู้หนึ่งเจ๊งไงแต่ถูเฉลี่ยก็เท่าทุนอยู่นะใช่ไหมถูเฉลี่ยอุ้ยได้ฟรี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  อ๋อมันจะมีแจกทุกๆ13 นาทีบ้างหรือ15 นาทีแม่งเฮ้ยตอนนี้คือรอวัดของใหญ่อย่างเดียวเลยคุณผู้ชมคนนี้น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่เหมือนเราหรือเปล่านะดูสิอ๋อยังรอเปิดอยู่เหรอ อาจจะใช้เวลาหน่อยนะถ้าเองไม่เติม VIP อ่ะแล้วเขาเอาอะไรมาวางหน้าร้านได้ด้วยเว้ยคุณผู้ชมเหมือนเอามาโชว์เหรอ เราก็มีตั้งโชว์นะเนี่ยคุณผู้ชมเราโชว์แล้วจะได้อะไรอ่ะจากการตั้งโชว์ได้เงินไหม ไหนปิมขอออินสักครั้งในชีวิตว่ะ50 ล้านไอ้ปิมขอภาชนะสวรรค์ว่ะขอ2ตู้ ไล่เลย ไล่เลย บัง ไม่มีอันใหญ่เลย แต่ของดีก็มี นี่ 2.4 อันนี้ 6.6 คุณผู้ชมเป็นระดับลึกลับนะครับนี่สามัญอะไรคือสามัญก็ไม่รู้นะเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน ตู้นี้เราน่าจะเจ็บไม่เยอะนะคุณผู้ชมเพราะว่าของราคาดีมาก อุ้ย11 ล้านเมื่อกี้ เจ็บไม่เยอะเหรอมึง การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับคุณผู้ชม มีความเสี่ยงนะครับ โอ้โหโอ้โหไม่มีใหญ่เลยคุณผู้ชมครับโอ้โหแววเจ๊ง แววเจ๊งอู้นี่4.8 ล้านคุณผู้ชมเป็นระดับยุคแรกน่าจะเป็นแบบของโบราณนี่เป็นยุคแรกนี่ อันนี้น่าจะกำไรไหมล่ะ <laughs> มา เมื่อกี้ผมแอบเห็นตู้100 ล้านอยู่คุณผู้ชมไอ้ปิมขอบ้าว่ะงานเนี้ยตู้ไฟเต็มไปด้วยไอเทมบ้าๆว่ะ มาดิ100 ล้านไป ไม่มีใหญ่ๆแต่แบบได้อยู่ อาจจะไม่เจ็บ อาจจะไม่เจ็บหรือเปล่า ไอ้ชื่อทำไมเหมือนเจ็บวะ เจ็บฮะ หูโดนครับโดนความเสี่ยงมันเยอะจริงนะคุณผู้ชมเราอาจจะ all in บ้าๆแต่ความเสี่ยง มันก็เยอะเหมือนกันวิ อ๋อมันเป็นบัฟนี่การเดินเร็วสายยักษ์นี่ไงเราปลดได้นี่เราจะมีโอกาสได้ของใหญ่ขึ้นและเงินปิมมันมาแล้วดิจะปล่อยให้เงินมันค้างไว้อย่างนี้เหรอ250 ล้าน โอ้โห <laughs> มันอยู่ไกลเกินเอื้อมจริงผมว่านะเราหาซื้อแบบ50 ล้านอย่างเงี้ย3ตู้อะไรอย่างเงี้ยแม่ง work กว่าว่ะคุณผู้ชม100 ล้านเนี่ยมันวัดไปว่ะ ลอง50สัก3ตู้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมัน เนี่ยมันเน้นจำนวนไงเผื่อมันจะเจอใหญ่แต่มันไม่เจอใหญ่ๆเลยว่ะ โอ้โห โอ้โห เรียบฮะ <laughs> อ่ะกล่องแรกโดนไป6 ล้านครับถือว่ายังทำใจได้อยู่นะ6 ล้านถือว่ายังเบาคือทนได้อะ ทนได้แค่ไหนอะโอ้โห22 ล้าน โอ้โห อันนี้น่าจะเจ็บไม่เยอะเมื่อกี้ผมเห็นหลัก10 ล้านเยอะ อันนี้ล่ะโอ้โหโดนไป100,000อะ สมมติว่าผมจะเพิ่มลูกค้า โอ้โหแม่งเพิ่มลูกค้าใช้เงินเยอะมากคุณผู้ชมคุณลูกค้าครับช่วยๆกันอุดหนุนหน่อยนะครับตอนนี้คือลำบากมากๆเลยครับคนละชิ้น2ชิ้นนะครับผมช่วยกันซื้อหน่อยนะครับจะได้มีเงินเอาไปทำต่อคุณผู้ชมคิดดูนะถ้าเราไม่มีไอ้ VIP นี่นะผมบอกเลยว่าเราจุกแบบเราจุกจังเลยอ่ะวิ14 Robux เองนี่หว่า ดูดิ ช่วยให้คุณมีโอกาส 2.5 ในการเกิดกลายพันธุ์เอาดิเอาอันนี้คืออะไรการส่งมอบ คืออะไรอ่ะ ส่งถึงคอนเทนเนอร์ทันทีอ๋อ คุณมีบัตรเกมเนี่ยโอเคเข้าใจแล้วก็คล้ายๆกับGrow a Garden เราอยากให้ต้นไม้โตเลยก็นี่เหมือนกันถ้าอยากให้ตู้คอนเทนเนอร์พร้อมใช้เลยก็กดอันนี้นะครับเทศกาลขนาดจบลงแล้วโอ้โหเมื่อกี้มีคูณเหรอกูไม่เห็นได้เลยกูไม่เห็นได้ใหญ่ๆเลยมึงโกงกูปะเนี่ยอีกสัก2ตู้ ตู้ไฟ เจ็บไม่จำอยู่แล้วเว้ย ไม่รวยวันนี้รวยวันไหนอะ <laughs> ไหนดูดิ ได้อะไร กำไร100 กว่าล้านนะกำไรนะทำไปเล่นตู้นี้ไม่ธรรมดาคือเราเห็นตู้เล็กเนี่ยก็ใช่ว่าของจะไม่ดีเพราะฉะนั้นใจเย็นๆแล้วค่อยๆดู อันนี้3 ล้าน อันนี้700,000อันนี้4 ล้านเลยคุณผู้ชม2 ล้านมาดิ หิน7 ล้านแม่งหินอะไรวะเนี่ย2 ล้านหุยปลากัด ปลาเบต้าคุณผู้ชมเป็นปลาระดับจักรวาล เฮ้ย ตู้นี้ โดนนะตู้นี้ <laughs> กูอุตส่าห์ตั้งใจดูแต่ว่าถูเฉลี่ยกับตู้ที่แล้ว ก็ถือว่าไม่เจ็บนะถูกไหมถูเฉลี่ยคุณผู้ชมนะครับมีตู้ที่กำไรบ้างมีขาดทุนบ้างเอามาบวกลบคูณหารกันเนี่ยเราก็ถือว่าเรายังกำไรอยู่ให้จะไปดูบ้านคนอื่นดิ ขออนุญาตสืบคู่แข่งหน่อยขออนุญาตสืบคู่แข่งนิดนึง ว่าอย่างไรไหนดูซิดูซิดูซิ โอ้โห ของเขาขายเต็มเลยคุณผู้ชมสิ่งของในเนื้อเรื่องโอ้โหได้175อันนี้คืออะไรอ่ะทำไมเราไม่เห็นมีเลยอ่ะ เรามีปะ โอ้โหแม่งเอ้ยกู9/200โอ้โหอียาวไกลเขารุ่นใหญ่รุ่นโตอุ้ยเงิน500 ล้านเลยเนี่ยมาดิมาดิมาดิแล้วกูอยากจะเปิดอยู่พอดีภาชนะทองคำตู้ละ250 ล้าน จัดมา2ตู้กดแบบไม่คิด มาดิ เอาแล้วอุ้ย อุ้ย อุ้ย500 ล้านชิ้นเดียวก็มาดิสบายเลย น้ำพุทองลึกลับเรียบร้อยเลยขนาดใหญ่ขนาดนี้คุณผู้ชมโอ้โหเรียบร้อยอันนี้คือสบายแล้วตู้นี้โอ้โห แปลกประหลาดรองเท้าแวมไพร์ โดนไปอีก6 ล้าน15 ล้าน5 ล้าน6 ล้านโอ้โหผมว่า ผมปล่อยคลิปวิดีโอนี้ไปนะแมปนี้แม่งพุ่งคนเล่นเพียบอันนี้จากยุคแรกนะครับ5 ล้านครับอันนี้ยุคแรกเหมือนกัน3 ล้าน7 ล้านครับรูปวาด4 ล้าน3 ล้านนี่3 ล้านอุ้ยนี่14 ล้านคุณผู้ชมรองเท้าแวมไพร์คือแพงมากเห็นปะปกติน้ำพุจะ5 ล้านครับแต่เมื่อกี้มันไซส์ใหญ่ไง อันนี้เราน่าจะไม่เจ็บอยู่มั้ง ไม่เจ็บเอามึงดี แต่กำไรที่ผมอยากโชว์เลยผมอยากแบบผมอยากเอิดอะผมวางนี่ได้ปะโอ้โหไปไหนมาไหนก็ต้องเห็นว่าเฮ้ยทำไมมันรุ่นใหญ่ขนาดนี้นะอะไรอย่างเงี้ย แต่ขายเอาเงินไปต่อทุน <laughs> แล้วขายหมดดิ แล้วช่วยกันอุดหนุนด้วย คนละไม้คนละมือไปดิ ขอเลยอ่ะ594 ล้านถ้าคูณ2ก็เป็นพันล้านคุณผู้ชม ถึงเวลาล่ำซ้ำ โอ้โหเอาแล้วครับ 1.4B แล้วคุณผู้ชมเอาแล้ว ไหนดูซิมีตู้อะไรอีกอุ้ยคุณสนุกรัวคุณผู้ชมสนุกชิบเป๋งเมื่อกี้เรากดตู้นี้ไปต่อมาจะเป็น ตู้เพชร1 2 3จัดมา3ตู้ตู้เพชรชื่อก็บอกอยู่เพชร มันจะไม่มีของดีอยู่ในนั้นเป็นไปไม่ได้ แล้วตู้เพชรมาไม่มีของใหญ่เลยคุณผู้ชมอันนี้2 ล้าน โหนี่เป็นรองเท้ากบคุณผู้ชมระดับโคโน่นะครับผม25 ล้านครับชิ้นเดียวแล้วรองเท้าแวมไพร์52 ล้านเพราะใหญ่20 ล้าน91 ล้านคุณผู้ชมเก้าอี้อาร์เคดเครื่องทำลายความเป็นจริงกดมา ล้านหนึ่ง 1.3 ตู้นี้ ไม่เจ็บโดนไป280 ล้าน ตู้นี้ไม่มีไซส์ใหญ่เลยคุณผู้ชม11 ล้านครับ24 ล้านระดับโคโน่หยิบมาอันนี้71 ล้านครับรองเท้าแวมไพร์ และนี่เป็นตู้141 ล้านแต่ยังน้อยอยู่ ยังไม่ได้ทุนเลย โอ้โหโดนอีก200 <laughs> มาอุ้ย รองเท้ายักษ์คุณผู้ชม774ล้านโอเคได้รองเท้า โอเค7ล้าน อันนี้เป็นระดับไม่จำกัดครับระดับจักรวาลเครื่องทำลาย อุ้ยตู้นี้ชิว บวกลบคูณหารก็เท่าทุนนะ <laughs> และขายเลย รองเท้าแวมไพร์ ชิ้นเดียวคูณ2ก็ 1,400 1,500 อุดหนุนกันหน่อยโว้ยอุดหนุนกันหน่อยร่ำรวยแล้วมันคั่งในตอนนี้ไปกันต่อ ไปต่อแล้วไม่รออะไรแล้ว มีเงินแล้วไงตอนนี้ มิกกี้เพชร มรกตโอ้โหมรกต 2.5B เยอะมากคุณผู้ชมแล้วต้องขายของให้หมดอ่ะผมว่าน่าจะพอซื้ออยู่นะอู้ 2.5 แล้ว ตู้เดียว รู้เรื่อง ชิบหายแล้วไม่มีของยักษ์เลยคุณผู้ชมเจ้าพีระมิดเนี่ยนะครับพีระมิดคือเป็นระดับจุดเด่น 2.69 นะครับ270 ล้านยังห่างไกลจากทุนอีกเยอะครับอันนี้158ครับจุดเด่นเหมือนกัน 7M โอ้โห6 5 4 2อุ้ย ทรงพลังสูงสุดหอกโบราณ595 ล้านแต่ก็ยังขาดทุนอยู่เยอะ โอ้ กูไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงเลย ช่วยบอกกูทีว่ากูฝัน โอ้โห จุกๆเลยแม่จ๋าโอเคครับแบบนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆชอบเดี๋ยวมีต่อถ้าชื่นชอบกันนะครับสนุกมากฝากด้วยนะครับผม Thunder Shop นะครับก็เข้าเว็บไซต์ไปดูเอานะมีทุกอย่างอะแมป99 Grow a Garden Plants vs Brainrot นะครับผมก็ไปดูเอากันแล้วก็ The Hunt Shop ครับใครที่สนใจซื้อ Robux ติดต่อไปได้นะครับผม add ไลน์ไปเลยเจอกันคลิปต่อไปสนุกว่ะ